เรื่องการคูณนะคะ เวลาเราคูณก็ เอาตัว คูณไปคูณตัวบนทีละตำแหน่งตั้งแต่หลักหน่วย แล้วก็ไล่ไปหลักสิบ นะคะ4คูณ7ได้28ใส่8ทด2ไว้ในใจนะคะไม่เขียนตรงนี้ เสร็จแล้วเอา4คูณ3ได้12เมื่อกี้ทด2ก็เป็น14แบบนี้เสร็จแล้ว นะคะ ฝึกทดในใจไม่ทดบนกระดาษเลยนะคะ มาดูคูณในกรณีที่ตัวคูณมี2หลักแบบนี้ ทำเหมือนเดิมให้สนใจแค่หลักหน่วยก่อน ก็ทำแบบเดิม4 7 28ใส่8ทด2 4 3 12ทดอีก2เป็น14นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูหลักถัดมาเป็นหลัก10ก็เอา1คูณ7ได้7ใส่ในตำแหน่งที่ตรงกับตัวที่เราคูณ นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้1คูณ3ได้3เขียนแบบนี้ เสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ได้ขั้นตอนนี้จะเอามาบวกกันโดยไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวก ตรงนี้ดึงลงมาเพราะว่าไม่มีตัวบวกด้วย4บวก7ได้11ใส่1ทด1ไว้ในใจ1บวก1เป็น2 2บวก3เป็น5แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ